เราอยู่ในงานเอ่อ atime Traveller on Cruise ครับ ไปไหว้พระสามวัดครับ มีวัดยานนาวา วัดเทวราช แล้วก็วัดอรุณ ไลฟ์สไตล์แบบ เออ พี่อ้อย พี่ฉอด คนเต็มเลย พี่ก็ไปเจอบองกี้ อันนี้เป็นลูกเรือครับ
มากอากาศอบอ้าว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
นี่นะคะเป็นจะเห็นว่าเป็นอาหารธรรมดามากนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวมันไก่เป็นอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งพิเศษก็คือว่าเราไปนำมาจากร้านที่มีชื่ออร่อย แต่ว่ามันยากต่อการไปทานบางทีขับรถไปแล้วไม่มีที่จอดรถบ้าง สังเกตไหมคะร้านอาหารอร่อยมันจะเป็นร้านแบบเล็กๆข้างๆทางอร่อย แต่ว่าลำบากเหลือเกิน ไม่มีที่จอดรถ หาไม่เจอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวนเวียนอะไรต่างๆ เราก็นำมารวมไว้บนเรือลำนี้ ไม่ต้องเป็นลำบาก อยู่ที่เดียวที่เดียวได้ทานครบหมด
ได้กินของอร่อยแล้วครับวันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะชอบมากเพราะมีให้เลือกเยอะนะคะ
ไม่ได้คาดคิด ชอบเลยดีบองกี้
บางทีแบบว่าไม่อยากกินข้าวหมูแดง
ของอร่อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวอ๋อต้องเลี้ยวขวาไปทางนั้น
เขารวบรวมของอร่อยในกรุงเทพมาอยู่บนเรือลำนี้ด้วยนะครับ ผมว่าผมไม่ลงไปไหว้พระแล้วครับผมกินอยู่ในนี้นะ
สุดท้ายก็ไม่อิ่มใจกันนะคะ ก็เดี๋ยวคุยกันเรื่องราวของความรักจากคลับไฟเดย์แล้วก็มีนักร้องคุณสแตมอภิวัฒน์มาร้องเพลงให้ฟังกันด้วย
ตูด
ตอนนี้เรากำลัง
บาย
เดินไปวัดยานนาวา
ไม่ได้เดินเดินไปขึ้นรถ
ขึ้นรถเพราะว่าโป๊ะเข้าไปซ่อม เราก็เลยต้องลงอีก อีกท่าเรือหนึ่งครับ ออกแล้ว ตรงนี้เป็นของกินแถว เอ่อ บี ที เอส สะพานตากสิน ท่าเรือสะพานสาทรนะครับ ร้านกาแฟตรงนี้ด้วย
แต่ว่าถ้าเป็นมือแห้งต้องแช่อุ่นเป็นความทุกอย่างอะ เราก็ต้องใส่กับขันเพราะว่าใช้เคมีจ่ายไม่งานมันก็ไม่ได้ใช้ของที่ร้านแต่ว่าต้องเป็นได้ความยาก กดดันจากหัวหน้าและเพื่อน แต่ว่าที่ใหม่มันเหมือนกับ factory เดิมมันต่อเข้าระบบแล้วมันมีปัญหาก็ต้องใช้ไอโฟน น้ำตาไหล
วัดแล้วครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคือพอพอเป็นลงไปก็
อืม นี่ครับเจ้าแม่กวนอิมครับ องค์ใหญ่มาก นี่เข้าไป ธูปเทียน ดีครับ รถดูเข้าไปฮะ
พี่ตอนไกด์เขาอยู่บนเรือ
ตู้
จริงแล้วเมื่อกี้ตอนขามาเลี้ยว
นะฮะแล้ววัดนี้ต่อมาเนี่ยเป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวังในสมัยของ สมเด็จพระเจ้าตากนะฮะพระเจ้าตากหลังจากที่
ใช่ครับก็คือสมัยที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานี
ใช่นะ
นะครับต่อจากอยุธยา
นะฮะ ถูกต้องนะฮะเป็นไงบ้างฮะตอนนี้สดชื่นขึ้นไหมฮะ
หายใจลึกๆครับหายใจลึก
หายใจลึกๆเมื่อกี้บางท่านหายใจอย่างนี้
ๆสบาย
ตอนนี้เราถึงวัดอรุณแล้วครับกำลังจะลงไปไหว้ อ่านี่ว่าอะไรเนี่ย บนเรือต้องรอคิว คนเพียบ